ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 796 ตอน หลวงปู่สวงเนรมิตให้แหวน โควิด -19 นอกจากจะมีผลต่อร่างกายและชีวิตของคนเราแล้ว โควิด -19 ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ แต่ผลกระทบได้กระจายไปทั่วโลกเลย จนทำให้หลายกิจการต้องปิดตัวเองลง เช่นเดียวกับคุณเหลี่ยม FC ของทางช่องที่ได้รับผลกระทบจากช่วงโควิดไม่น้อยเช่นกัน แต่โชคดีที่คุณเหลี่ยมยังมีหลวงปู่สวงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจตลอดมา จากที่คุณเหลี่ยมเคยให้สัจจะกับหลวงปู่ว่า จะถวายเอ็มร้อยทุกวัน แล้วคุณเหลี่ยมก็ได้ทำเช่นนั้นตลอดมา นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่หลวงปู่คอยตามช่วยเหลือ และคุ้มครองคุณเหลี่ยมให้รอดพ้นจากอุบัติเหตุทางรถยนต์มาแล้วอย่างเหลือเชื่อ จากนั้นมา คุณเหลี่ยมยังได้เจอปาฏิหาริย์จากหลวงปู่มานับครั้งไม่ถ้วน แม้แต่ตัวลูกสาวของคุณเหลี่ยมเองก็ได้เจอปาฏิหาริย์จากหลวงปู่ จนเธอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความศรัทธาหลวงปู่สวงไม่ยิ่งหย่อนไปจากผู้เป็นพ่อของเธอเลย ปาฏิหาริย์ครั้งแล้วครั้งเล่าที่เกิดขึ้นกับคุณเหลี่ยม ไม่ว่าการได้มาซึ่งรูปหล่อหลวงปู่สวงขนาด5 นิ้ว ที่อยากบูชาทั้งสององค์ แต่มีเงินไม่พอจึงขอบูชาแค่องค์เดียว จนในที่สุดเจ้าของยอมให้มาทั้งสององค์ในราคาบูชาแค่องค์เดียว แถมยังได้โชคจากเลขที่ปรากฏอยู่ที่รูปหล่อหลวงปู่อีกด้วย จนกระทั่งล่าสุด แหวนหลวงปู่สวงมันอยู่ที่บนหิ้งพระที่บ้านของคุณเหลี่ยมได้ยังไง ในเมื่อคุณเหลี่ยมยืนยันว่าเขาไม่เคยมีแหวนหลวงปู่สวงมาก่อนเลย แล้วแหวนมาจากไหน มาอยู่ที่หิ้งพระได้อย่างไร เรามารับฟังรายละเอียดเรื่องราวต่างๆจากคุณเหลี่ยมกันเลยครับ ตอนนี้งานเป็นไงดีขึ้นไหม
โอ้งานก็มีเรื่อยๆครับเมื่อคืนก็เข้ามาอีก3 งานงานดนตรี
เหรอดีนี่
เย็นนี้ก็ว่าจะไปงานผมก็เลยไม่ได้เปิดร้านทำบอกก็เลยเช็คอุปกรณ์อยู่กำลังแกะเพลงซ้อมเพลงไปอย่างเงี้ยพี่โอ้ว่าพรุ่งนี้เย็นนี้ก็จะไปแล้วก็เลยไม่ได้เปิดร้าน
อืมอ๋อต้องแกะเพลงด้วยเหรอ
ต้องแกะเรื่อยๆเพลงใหม่มาเยอะแล้วก็ต้องฟังต้องซ้อมไปเรื่อยๆพี่
เหรออ๋อ
วันนี้ก็เลยไม่ได้เปิดร้านเมื่อกี้ก็เลย
อืม
รอไปงานรับลูกสาวตอนนักเรียนเราก็จะไปงานเลย
อืม แล้วเออเห็น
ที่ขอหลวงปู่ไว้นี่150งานนี่มันเกินไปแล้วพี่อูได้156แล้ว
เหรอ
โอ้ยหลวงปู่ยังให้มาเรื่อยๆอยู่จะครบ150งานก็คือเย็นนี้แหละจะครบแล้ว
อืม เหรออ๋อเย็นนี้ครบ 550คือว่าก่อนเข้าพรรษาหรือไงใช่ไหม
แต่ว่า ครับ ก่อนครับก่อน
อ๋อ
ทีนี้ที่รับไว้จนถึงช่วงเข้าพรรษาก็เหลืออีก6งานก็จะเป็น156แล้วพี่ โอ้หลวงปู่ให้เยอะจริงๆ
อืม เออ แล้วเราสวดมนต์ทุกวันหรือไง
ตอนเช้าเนี่ยผมไปทุกวันไปที่ร้านคือบ้านผมกับที่ร้านจะอยู่คนละฝั่งถนนกัน
อืม
ตอนเช้าเนี่ยผมจะตั้งนาฬิกาผมจะตื่นตี 4:30ทุกวันแล้วก็จะไปสวดมนต์ไหว้หลวงปู่ทุกวันถวายน้ำ1แก้วเอ็มร้อย1ขวดบุหรี่ 1มวน
อืม
แล้วก็นมเล็กตะซอย1กล่อง
อืม อืม
แบบจุดธูปจุดเทียนไหว้หลวงปู่สวดคาถาหลวงปู่ทุกวันนะพี่แล้วก็ขอพรขอให้สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีงานมีโชคลาภอะไรพวกนี้แหละขอทุกวัน
อืม อืม
<laughs> ขอคำเก่าๆนี่แหละ
<laughs> เออแล้วในส่วนลึกๆของเราเราคิดว่าจริงไหมที่เราขอหลวงปู่หลวงปู่ให้เรา
ที่ว่าจริงนะล่ะพี่ปกติไม่เคยได้งานเยอะขนาดนี้ปกติแต่ละปีก็จะได้ประมาณ90หรือ100นี่แหละประมาณนี้แหละ
อ๋อเราเคยจดสถิติไว้เหรอ
เออทำมาหลายปีแล้วครับก็ทำมาทุกปีเออก็จะได้วางแผนว่าเออรายได้เราอยู่ประมาณปีละเท่าไหร่เราจะใช้จ่ายไงเราจะวางแผนไว้อย่างนี้พี่อู
อ๋อเออเออเออ
อืม
อืม
คือจะใช้จ่ายไม่ให้เกินตัว
แล้วที่ว่าเจออภินิหารอะไรอีกนะที่ว่า
อ๋อเมื่อวานไอ้วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยวันที่9กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
พอดีเป็นวันอาทิตย์ผมก็เลยอยากผ่อนคลายหน่อยผมก็เหนื่อยๆเพลียๆยังไม่ค่อยเออไม่อยากทำงานก็เลยไปเปิดร้านเปิดร้านก็ประมาณ3-4
เออ
โมงเช้านี่แหละ
อืม
ผมก็เลยยังไม่ทำงานหรอกผมก็ดูหิ้งหลวงปู่เอ๊ะทำไมมี หยักไย่มีเศษฝุ่นเศษอะไรผมทำความสะอาดนะผมก็เลยเอาหาผ้าหาทิชชู่แล้วนี่ไปเช็ด
อืม
หิ้งผมจะเป็นสองชั้นนะพี่โอชั้นบนจะเป็นมีแต่องค์หลวงปู่สวงอย่างเดียวเลยมีองค์หลวงปู่สวง5 นิ้ว3องค์ แล้วก็เป็นพระเครื่องที่ใส่สร้อยแล้วก็ร้อยเป็นพวงเป็นพวงมีแต่หลวงปู่สวงเท่านั้นพี่อู แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยจะเป็น
ส่วนมากได้หลวงปู่สวงมาจากไหนฮะ
อันนี้ผมก็บูชามาจากเพื่อนๆในกลุ่มบ้างแล้วก็โอนเงินไปทำบุญที่วัดไพรพัฒนาบ้าง โอนเงินไปทำบุญกับอย่างอาจารย์แก้วอย่างนี้ก็ไปอย่างอาจารย์สมจิตผมก็โอนไปคือถ้ามีการทำบุญที่ไหนผมก็จะโอนไปตลอดพี่อู
อืมอืม
แล้วก็ท่านนั้นก็จะส่งพระเครื่องมาให้อย่างนี้นะก็เลยเยอะอย่างช่วงอาจารย์สมบัติผิวผ่องที่ว่าสร้างรูปเหมือนหลวงปู่เขาแห้งเนี่ยผมก็โอนไป
อืม เออเออ
ท่านก็ส่งให้2 องค์แล้วก็ช่วงหลังก็ท่านซ้ำใดนะผมก็โอนเนี่ยท่านก็ส่งให้อีก 1 องค์แล้วเป็นหลวงปู่พระแห้งมี3
เออเออ
องค์ตอนนี้
เออ
คือถ้าว่าทำบุญจะโอนไปตลอดพี่อูเพราะว่า
อืมอืม
ถ้าเราจะไปทำเองมันหาโอกาสยากนะมันไม่ค่อยมีเวลาพี่อู
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็เลยโอนไปทำบุญดีกว่าทีนี้พอโอนเสร็จมาปุ๊บผมไปไหว้หลวงปู่ตอนเช้าผมก็จะสลิปจากโทรศัพท์ไปวางต่อหน้าหลวงปู่
อืม อืม
บอกว่าหลวงปู่วันนี้ลูกได้โอนไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้แล้วเด้อ
อืม
ขออานิสงส์ส่วนนี้ขอให้เจริญให้ลูกเจริญรุ่งเรืองเด้อหลวงปู่จะพูดแบบนี้เลยพี่อูแต่เราก็ไม่ได้หวังผลว่าทำบุญแล้วต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้แต่เราก็ต้องบอกหลวงปู่เฉยๆนะว่าวันนี้ผมได้ทำบุญโอนเงินไปสร้างห้องน้ำวัดนั้นวัดนี้หลวงปู่เด้อหรือว่าวันนี้ผมได้โอนเงินไปช่วยผู้พิการเท่านั้นเท่านี้เด้อหลวงปู่ให้รับทราบเด้อผมได้ทำแบบ คล้ายๆว่าจะไงล่ะบริจาคทานแล้วผมไม่ได้เก็บไว้ได้ใช้ส่วนตัวอย่างเดียวอย่างนี้นะพี่โอ แต่ว่าคิดว่าท่านรับทราบรับรู้เนี่ยสังเกตดูเวลา ที่ผมไปไหว้หลวงปู่นี่โอ้จะพูดยังไงมันขนลุกหมดเลย <laughs> เราคล้ายๆว่าเราสัมผัสได้ไหมพี่โอ
เออ
สัมผัสได้ว่าท่านรู้ท่านรับรู้แล้วผมก็เลยไปปัดกวาด ไปผมก็เคยได้ยินจาก YouTube มาว่า ถ้าคนเราจะมีโชคมีลาภในหิ้งพระก็ต้องสะอาดแล้วก็จะให้ขาดน้ำให้มีน้ำตลอดถวายน้ำตลอดแล้วก็
ใช่ใช่
ต้องทำความสะอาดตลอดให้สะอาดอยู่เสมออย่างเงี้ยผมเลยไปทำความสะอาดวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะว่าพอวันจันทร์มาวันที่10เมื่อวานก็จะเป็นวันพระไง
อืม อืม
ผมก็เลยไปทำความสะอาดหิ้งหลวงปู่นะวันนี้ดูว่างๆไม่มีอะไรทำแล้วก็ไม่อยากทำด้วยอยากผ่อนคลายอยากอยู่เฉยๆพักผ่อนสมองสักหน่อย
อืม อืม
ผมก็เลยไป เอาสำลีเอากระดาษทิชชู่อะไรไปเช็ดเช็ดตามหิ้งหลวงปู่เนี่ยพอเช็ดไปเช็ดมาเอ้า อะไรมาวางอยู่ที่ชั้น2เนี่ยใต้หิ้งหลวงปู่ไม่มันจะเป็น2ชั้น ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นพวกวัตถุมงคลต่างๆที่ว่าผมไปบูชาทำบุญวัดโน้นวัดนี้มาผมก็เก็บไว้
อืม
ใส่พานบ้างใส่กล่องพลาสติกเล็กๆบ้างแต่ไม่ได้กราบไหว้ไม่ได้บูชาเลยนะเพราะว่าได้มาไม่รู้ว่าพระอะไรอะไรแต่ผมก็เอามาเก็บไว้อย่างเดียว
อืม
มันเลยกลายเป็นเยอะเลยพี่อู แต่ชั้นบนนี่มีแต่หลวงปู่สวงอย่างเดียวเลย
แล้วแหวนนี่มันไม่ใช่ว่าลูกสาวเอามาจากไหนมาวางไว้เหรอ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยเพราะว่า ผมก็เช็ดไปเช็ดไปเอ้าอะไรมาวางอยู่ตรงนี้ก็เลยหยิบมาดูเอ้าเป็นแหวน เฮ้ยเราแหวนนี้มายังไงไม่ได้อยู่ในกล่องพลาสติกไม่ได้อยู่ในตลับไม่ได้อยู่ในพานอะไรพี่วางอยู่หิ้งแบบ มองเห็นง่ายๆเลย
เออ
ผมก็เลยหยิบขึ้นมาดูเอ๊ะแหวนนี้มาได้ยังไงผมก็เลยดูแต่มันเก่ามากนะพี่โอ้เก่าแบบ
อืม ใช่ใช่
อะไรจับก็เต็มแต่ว่า ตรงหัวแหวนเนี่ยมองดูแล้วคล้ายๆว่าเป็นรูปหลวงปู่สวงที่นั่งกำมัดข้าวนะพี่โอ
ใช่ใช่ใช่ของวัดไพร
ผมก็เลยเอ๊ะถ้ามายังไงผมก็เลย ไปหยิบขึ้นมาดูมันเก่าเก่าจริงๆอะพี่โอ้เก่ามากๆเลยอะไรจับอะไรไปฝุ่นอะไรก็เต็ม
นานนานแล้วเหรียญแหวนนี่นานแล้วของวัดไพรอ่ะ
พี่พี่อูพอจะพี่เขาจะมีข้อมูลไหมว่าวัดสร้างปีไหนตั้งแต่เมื่อไรพศอะไร
อืม แล้วเดี๋ยวพี่อุ๋ยจะถามเด็กที่วัดไพรให้ดูว่าโอเค
อืม
เป็นทองเหลืองใช่ไหม
อืมเป็นเนื้ออะไรแต่ผมไม่แน่ใจ
อืม
มันออกขาวๆแบบคล้ายๆเงินคล้ายอะไรแต่ว่าผมก็ไม่รู้เอ๊ะ
อ๋อแสดงเป็นนิกเกิล หรือไงเป็นนิกเกิล
อืมอาจจะใช่ผมก็ไม่มีความรู้ด้านนี้รู้แต่ถ้าเป็นทองเหลืองตัวนี้พอจะมองออกรู้อยู่แต่นี่เป็นขาวๆแบบคล้ายๆเงินคล้ายอะไรพวกนี้แหละ
อืม เหรอ
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะแหวนหลวงปู่สวงนี่เคยมีคนทำอยู่หรือว่าเคยเจอแต่พระเครื่องหลวงปู่นะ
มีแหวนมี
อ๋อผมไม่รู้ว่ามีแหวนของหลวงปู่ด้วยพี่อู
อืม ของวัดไพรนะ
แล้วก็มาคิดดูผมก็ไม่เคยบูชามาไม่เคยได้มาแล้วก็ไม่เคยมีใครมาให้แล้วก็หิ้งพระไม่มีใครไปใกล้เลยนะ
อืม
มีแต่ผมอยู่คนเดียวไหว้คนเดียวเพราะที่ร้านเนี่ยผมจะทำงานอยู่คนเดียว
อืม
ทีนี้พอเห็นว่าเอ๊ะเป็นรูปคล้ายว่าเป็นรูปหลวงปู่สวงนั่งกำมัดข้าวผมก็เลย ลองมาขัดขัดเช็ดดูไหมเช็ดยังไงก็ไม่ออกผมก็เลยคิดได้ก็เลยไปเอามะนาวลูกนึงมาผ่าเป็นสี่ชิ้น
อืม
ผ่าเป็นสี่ชิ้นแล้วก็มาขัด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 ออกพอขัดออกพี่โอ้ยใหม่เอี่ยมยังถ่ายรูปให้พี่อูดูเลยเนี่ยใหม่คลิปเลย
เออยังเห็นสุขสุขสวย <laughs> เออ
สดใสแบบชัดเจนเลย คือตอนได้ที่แรกมาไม่ใช่แบบนั้นนะไม่ใช่แบบที่ส่งรูปให้พี่อูดูนะ
อืม
จะเป็นเก่าเก่ามากๆไม่รู้อะไรจับแบบแทบจะมองไม่เห็นเลยเห็นแต่รูปหลวงปู่นั่งกำข้าวอยู่
อืม
ผมก็เลยมาขัดขัดขัดออกเลยมาอ่านว่าเออหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษคือเขียนในนี้สี่วรรคไอ้สี่สี่อะไรนะเป็นสี่คำนี่แหละอยู่สี่ด้านของแหวนเลย
อืม อืม เออ
แล้วก็ด้านข้างก็จะมีรูปว่าวแล้วก็มีเขียนดีดีดีอะไรเนี่ยแหละ
อืมอืมอืม
อยู่ตรงขอบแหวน อู้พอขาดเสร็จใหม่เอี่ยมกิ๊บเลยอู้เหมือนของใหม่เลยพี่โอ
อืมอืม <chuckles>
ผมก็พยายามนั่งคิดอยู่ผมได้มาตอนไหนผมไปบูชามาตอนไหนแล้วได้มาคิดไม่ออกเลยผมเพราะไม่เคยได้แหวนมาเลย ไม่เคยเลยพี่อูแล้วผมไม่รู้จักด้วยว่ามีแหวนหลวงปู่สวง
อืมแล้วถามลูกสาว
ผมก็เห็นแต่มีพระเครื่อง
ได้ถามลูกสาวไหม
ถามลูกสาวไม่รู้เรื่องเลยลูกสาวยังไม่ได้ยิ่งไม่เคยไปใกล้หิ้งพระผมที่ร้านเลย
เหรอ มันก็แปลกนะ อืม
อืม
แต่ว่าแสดงว่าเออเหลี่ยมก็ไหว้หลวงปู่นะบูชาหลวงปู่ศรัทธาหลวงปู่ หลวงปู่อาจจะทำอะไรให้เห็นแปลกๆอืม
ครับใช่ใช่ใช่
ใช่
อยู่ที่ร้านผมก็มีแต่เป็นที่เป็นองค์5 นิ้วก็มีแต่หลวงปู่สวงเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นพระเครื่องเนี่ยหลวงปู่หมุนมีอยู่2 เหรียญที่ว่าน้องเขยให้มาเดือนที่แล้วเนี่ย
เหรอ
แล้วก็มีหลวงปู่ข้าวแห้งอยู่3 เหรียญที่ว่าได้มาจากอาจารย์สมบัติผิวผ่องนี่แหละที่ว่าโอนเงินไปทำบุญแกส่งให้มีเทวดาหันษาแล้วก็
อืม อืม เป็น
อาจารย์ก็ว่าให้องค์เดียวแต่พอส่งมามาแกะกล่องดูมี2 องค์เอออาจารย์แถมให้องค์หนึ่ง
อืม <laughs> เออนั่นก็หายากนะ
ให้จะพูดอีกเรื่องหนึ่งพี่อู
เออเออ
วันที่17 มิถุนาที่ผ่านมานะ
อืมอืม
ผมจะไปเล่นดนตรีแถวอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนี่แหละแต่พอกลางคืนเนี่ยมันมีสมาชิกในกลุ่มหลวงปู่สวงโพสต์ ปล่อยหลวงปู่สวงเป็นพระบูชา5 นิ้ว
อืม
เป็นของวัดไพรพัฒนา ผมก็เลยว่าเดี๋ยว
พระบูชา5 นิ้วของวัดไผ่เหรอ
ใช่ครับเป็นรูปนั่งสมาธิ
อืม
ผมก็เลยเอาก็เอาเขาว่าบูชามาเยอะแต่นี้ให้พี่1,000 กว่าบาทเดี๋ยวผมจะไปเอาไม่ต้องส่งเดี๋ยวผมกลัวเขาไม่ส่งไง
อืมอืม
ก็เลยเดี๋ยวพอดีผมจะไปเล่นดนตรีแถวนั้นเดี๋ยวขับรถไปเองเดี๋ยวจะขับไปจะไปรับพระแล้วก็จะถึงจะกลับมาเล่นดนตรี
อืม
ก็เลยไปเอาพ่อไปเอาผัวเมียคู่นั้นเขาบอกว่าเขาเนี่ยร้อนเงินแต่ก่อนเขามี4
อืม
องค์เดี๋ยวเขาปล่อยไปแล้ว2ตัวในเหลือว่า2 องค์ว่าจะไว้ก็ไว้ไม่ได้อีกร้อนเงินมีแต่อยากปล่อยอะใช่หลวงปู่ไม่อยากอยู่ด้วยแล้วล่ะเขาว่างี้
อืม อืม
ผมก็เลยว่าผมบูชาหลวงปู่มา2 ปีแล้วผมปฏิบัติอย่างงดงี้พอพูดให้เขาฟังโอ้ ถ้าพี่ปฏิบัติอย่างนี้ถึงว่าหลวงปู่จะไปอยู่กับพี่ ทีนี้เขาเลย
อืม
ล้วงไปในกระเป๋าออกมามีอีกองค์นึงเป็นองค์ที่ว่า นั่งกำมัดข้าวนี่เลยพี่อูรุ่นข้าวน้ำดีเลยที่ว่าของวัดไพรพัฒนากัน
อืมอืม อืม
ถ้างั้นพี่เอา2 องค์เลยไหมเดี๋ยวผมลดให้ด้วยจะเอาตอนแรกเขาบอกว่าเอาราคาเท่ากันนี่แหละแต่ผมลดให้โอ้ผมไม่มีตังค์หรอกผมก็เพิ่งซ่อมรถเสร็จรถผมก็เพิ่งคว่ำเพิ่งซ่อมเสร็จหมดเป็นแสนเลยไม่มีตังค์
อืม
เดี๋ยวถ้าจะเอาเก็บไว้นี่ก่อนเดี๋ยวผมหาเงินก่อนเดี๋ยวผมจะโอนให้ค่อยส่งว่ารู้จักว่ามีตัวตนค่อยส่งให้ผมก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวผมจะเอาอยู่เนี่ย ทีนี้เอาอย่างนี้ไปลดให้พิเศษไปเลยพี่2 องค์ไปเลยผมให้ราคานี้เนี่ยโอ้ ลดให้ตั้งเยอะเลยพี่โอ้ก็เลยเอามา2 องค์เลย
ถ้า มันองค์เล็กๆเหรอหรือไง
ครับ5 นิ้วทั้ง2 องค์เลยพี่
5 นิ้วสององค์เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมก็เตรียมกล่องแล้วก็เตรียมโฟม
อืม
ไปแพ็คไอ้แบบหลวงปู่มาเลยนะ
อืมอืม
คือเตรียมกล่องกระดาษเล็กๆก็บุโฟมบุอะไรไป
อืมอืม
เตรียมยกขึ้นหัวแล้วหลวงปู่เข้ากล่องมาใส่รถมาเลย
อืมอืม สวยเออเดี๋ยวต้องถ่ายต้องถ่ายรูป
ผมก็ตั้งจิตอธิษฐานผมก็ ยกขึ้นหัว
ไว้พี่อยู่ดูด้วยอืม
ครับครับผมก็เลยยกขึ้นหัวสวดคาถาหลวงปู่แล้วก็อัญเชิญขึ้นมานั่งบนรถลูกสาวก็นั่งอยู่หน้ารถเลยทีนี้
จะได้ลงในคลิป อืม
ผัวเมียคู่นั้นก็เลยว่าเดี๋ยวพี่ถ้าจะออกไปจริงเดี๋ยวผมขอยกหลวงปู่ขึ้นหัวอธิษฐานก่อนนะผมก็ ขออโหสิกรรมหลวงปู่ก่อนผมไม่สามารถปฏิบัติกับหลวงปู่ได้หรือผมอย่างนั้นอย่างนี้แกก็พูดไปแหละ
อืม อ่าอ่า
แกก็เลยยกขึ้นหัวบ้างก็เลยมาขึ้นรถ ทีนี้พอมาเล่นดนตรีนะโอ้วันนั้นฟ้ามืดลมมาเต็มที่เลยผมเลยคิดได้หลวงปู่ได้มาใหม่
อืม อืมอืม
ก็เลยไปยกขึ้นหัวสวดคาถาหลวงปู่วันนี้หลวงปู่เพิ่งมาอยู่กับลูกวันแรก ลูกขอให้หลวงปู่แสดงอภินิหารให้เห็นนะเด้ออย่าให้ฝนตกอย่าให้มีลมอะไรมารบกวนเด้อเวทีมันกลางแค่นี้ถ้าลมมาเนี่ยพังเลยแน่นอนเลยหลวงปู่ต้องช่วยลูกด้วย
เหรอ อืม
เล่นจนเลิกพี่อูจนถึง6 ทุ่มที่หนึ่งไม่มีฝนเลยทั้งที่ว่ามืดแบบโอ้ยังไงก็ไม่รอดเนี่ย
อืม
พอออกมาจากบ้านงาน4-5 โลฉะนั้นถนนเปียกหมดฝนตก <laughs> ไม่ตกแต่พวกเรียนที่ผมเล่นนั่นแหละ
เนอ
โอ้หลวงปู่แน่จริงทีนี้พอผมมาอ่านดูนะที่องค์พระเนี่ยบอกว่า
อืม อืม
รุ่นฉลองครบรอบ16ปีมณฑปหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนาเอ้า
อืม
มีเลข16ด้วยอันนี้ผมได้มาวันที่17เนาะ
โอ้16 ถ้า
ผมก็เลยหยิบมา
แสดงว่าตั้ง5-6 ปีมาแล้วนะ6-7 ปีมาแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ผมได้ลองมาไล่ดูเอ๊ะมันน่าจะ5-6 ปีมาแล้วนะแต่พระองค์พระสวยมากคือสวยทั้งสองเป็นเนื้อคล้ายๆว่าทองแดงลมอะไรลมดำหรือลมอะไรสององค์เลยทีนี้ผมก็เลยมาให้ป้าข้างบ้านดู
อืม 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 อืม
ป้าข้างบ้านเลยมายกใส่หัวว่าป้าข้างบ้านก็บูชาหลวงปู่สวงก็ไปกับผมสองวันนี้แกก็ถือมันกันแต่ก่อนแกไม่เชื่อนะ
อืม
พอดีเห็นผมถูกหวยบ่อยมีงานที่แกเลยมาขอบูชาไปบ้าง
อืม
วันนี้แกเลยมายกขึ้นมาเอ้าน้าเหลี่ยมมีเลข16ด้วยไม่ใช่เลขพวกนี้จะออก16เหรอพะนะอันนี้พูดตั้งแต่วันที่18 19คือตั้งหลายวันแล้วตั้งแต่หวยออกใหม่ๆหลังจากนั้นมาก็พอดีมีพ่อค้าลอตเตอรี่มาขาย
เออ อืม
แกเลยถามว่ามีเลข16ไหมเขาเรียกว่ามันเหลืออยู่2ใบ916 โอ้ถ้า2ใบไม่เอาหรอกถ้า2ใบก็220ป้าว่าไม่เอาหรอก
อืม อืม อืมอืม
อยากได้ใบเดียวเขาว่าใบเดียวเขาไม่แบ่ง
อืม
นะผมแล้วท่านเอามาคนละใบเด้อป้าเอาคนละใบสนุก
อืม อืม
ผมเลยไปจ่ายคนละ110
อืม
อันนี้ก็นานแล้วลืมไปเลยพี่อู พอหวยออกมางวดที่แล้ววันที่อะไรที่ผ่านมาวันที่ 1 กรกฎาคมเด้อ
อืม อืม
มันออก16จริงๆถูกแค่ใบเดียวพี่อู
<laughs>
<laughs> นี่หลวงปู่แสดงอภินิหารให้เห็นตลอด
เออ ถ้า ถ้าหากว่ามี5 นิ้ว2 บะ2 องค์อะแบ่งให้พี่อู๋องค์เดียว
โอ้ยผมรักมากเลยพี่อู
<laughs> ทำไมยังมี
แบบรักทักสุดใจเง
มีตั้งสององค์อ่ะ
ินไม่มีไม่ว่านะพี่โอเงินไม่มีผมไม่ว่าแต่ว่าผมอยากได้หลวงปู่ตลอดไม่มีอะไรก็ยอมจ่ายมาบูชาหลวงปู่อย่างเดียวเลย
เออเออก็อุตส่าห์มีตั้งสององค์แล้วอ่ะ <chuckles> เออ
ทีนี้ผมก็เลยพอซื้อหวยวันนั้นผมก็เลยเอายกใส่หัวหลวงปู่ให้ออกตัวนี้เลยเด้อเลข16เลขพาหลวงปู่แล้วผมก็ เอาไปวางใต้องค์หลวงปู่ให้หลวงปู่นั่งทับไปเลยให้นั่งทับไปให้ออกตัวนี้อย่าคลาดเคลื่อนเด้อหลวงปู่อย่างนี้โอ้ออกจริงๆพี่โอ
อืม อะฮะ <laughs>
แต่หวยใต้ดินไม่ได้ซื้อเพราะอะไรว่ามันโอ้ตั้งแต่วันที่18หรือเปล่าหวยออกใหม่ๆมันก็นานจนลืมเลยพี่โอ
เออ อืมใช่
พอวันหวยออกผมจะไปซื้อของร้อยเอ็ดกับแม่กับลูกสาวก็เลยมาดูซื้อลอตเตอรี่ใบไหนไว้บ้างเอ๊ะ เลข16ไปซื้อตอนไหนคิดยังไม่ออกเลยพี่โอจนหวยออกถึงคิดว่าซื้อตอนไหน
อืม
โอ้ลืมจริงๆนี่แหละ แล้วก็ งวดที่ผ่านมาที่ออกอะไรไอ้605เนี่ยนะ
อืม
มีพี่หมอลำเข็มทองที่อยู่อำเภอบัวใหญ่โคราชเนี่ยมาบูชา กับผมไปเหรียญหนึ่งแกว่าอยากมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมีที่บูชา
อืม
เคยไปร่วมงานกันแกเป็นหมอลำพี่ก็ไม่มีอะไรบูชาเลยขอบูชาสักองค์หน่อยก็เลยเอาให้ไป
อืม
พอให้ไปได้ 4-5 วัน พอวันที่หวยออกที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
กลางคืนแล้วตอนเช้าวันจะเป็นหวยออกพี่โอวันที่อะไร30 มิถุนาเลย
เออ
แล้วก็ตอนเช้าจะเป็นวันที่1ที่แกโทรมา 2 ทุ่มอาจารย์เหลี่ยม ได้หวยตัวไหนบ้างจะซื้อหวยตัวไหนมีตัวไหม ผมก็โอ้ก็ไม่มีตัวเลยพี่หลวงปู่รอบนี้ไม่แสดงอะไรให้เห็นเลยผมก็ไม่รู้จะซื้อตัวไหนเลยว่ะ
อืม
จะพูดให้ฟังเด้อพอพี่บูชาเหรียญหลวงปู่มากับอาจารย์ พี่ไปทำบุญที่วัดคำชะโนด2ที่อำเภอคง พี่ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอหลวงปู่ ไปอะไรไปล้วงไหไปจกไหนี่แหละ
อืม
จกครั้งแรกก็ได้560มาไอ้จกไปไหเขาก็ได้065อีก
อ้าว
ลองซื้อดูบ้างเด้อ
อืม
เผื่อมันออกซื้อโต๊ดซื้อเต็งแล้วก็ซื้อ5060ไว้ด้วยเด้อโอ้ยผมไม่ค่อยชอบซื้อหวยหรอกพี่ผมซื้อแต่ลอตเตอรี่ว่าเงี้ย
<chuckles>
เอาก็ซื้อบ้าง50คูณ50ก็ยังดีเลยผมก็เลยซื้อไว้พอดีมาถูกโต๊ด50
เหรอ
บาทที่โอ้น่าเหลือเชื่อไหม
เออ
ตื่นเช้าแกรีบโทรมาเลยโอ้ยได้หลวงปู่มาแค่ที่เดียวทำไมหลวงปู่แสดงอภินิหารให้เห็นเร็วแท้ถูกหวยพี่เกือบได้เกือบ20,000นะซื้อแต่เลขตัวเดียวกลับไปกลับมานะ
อืม เหรอ เหรอเออ
แกว่าโอ้ดีใจมาเกิดมาไม่เคยถูกหวยสักทีพอได้หลวงปู่ไปแค่ที่เดียวหลวงปู่แสดงอภินิหารเห็นอย่างชัดเจนเลยแกว่าโอ้ยกมือใส่หัวเลย
อืม
บ่อยมากหลวงปู่แสดงอภินิหารนี่นะโอ้บ่อยพี่โอ้
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นี่มีตลอดถ้าเราศรัทธาท่านเนี่ยท่านช่วยตลอดผมขอทุกเรื่องทุกอย่างนะ
ใช่เหมือนกันน่ะอืมจนไม่รู้ปู่จะรำคาญไหมห่ามึงขอทั้งไม่ว่าของหายของหลุดไม่ได้ไปไหนปู่อยู่ตรงไหนเออขอปู่อีกแล้วไอ้ห่า
ผม วันศุกร์ที่แล้วผมไปหว่านข้าวให้น้าไปหว่านข้าวที่นา
อืม
ก็เลยหลวงปู่ผมไปไหว้ที่นาหลวงปู่วันนี้จะหว่านข้าวแล้วเด้อ ฝนเพิ่งทิ้งช่วงหลวงปู่จะให้ฝนตกฟ้าลงเด้อยังไงก็ข้าวเจริญงอกงามก่อนเด้อสักอาทิตย์หนึ่งค่อยตก ถ้าตกตอนนี้แย่เลยเพราะว่านาข้างๆกันเขาหว่านแล้วน้ำท่วมไปเลยเขาไม่เกิดนะเขาไม่ค่อยเกิด
เหรอ
แต่ผมเนี่ยไปขอหลวงปู่ว่าให้หว่านแล้วเนี่ยอย่าให้ฝนตกให้ฝนห่างสักช่วงหนึ่งอาทิตย์ก่อนค่อยให้ข้าวเกิดก่อนค่อยตกเด้อหลวงปู่สงสารลูกเด้อไม่มีข้าวจะกินได้ถ้าหลวงปู่ไม่ช่วย พอตอนเย็นมาออกไปกินข้าวที่บ้านน้องสาวอยู่ที่นาโอ้ผิวลมมาฟ้ามืดมาไปปล่อยมาเอ้า โอ้ยังไงก็ตกเนี่ยเด้อหลวงปู่จะบ่ช่วยลูกบ่สันดอก
อืม
กินข้าวเสร็จพากัน 2-3 ทุ่มฟ้าจางออกไม่ตกเลยจนน้องสาวเอ๊ะแปลกทำไมไม่ตกมาขนาดนี้ยังไงก็ไม่รอดไม่ตกไม่ตกจริงๆดูวันนั้น
อืม
จนนี่ได้อาทิตย์กว่าๆข้าวก็เกิดแล้วเจริญงอกงามดีมากเลยโอ้ดีใจ แล้ว 2-3 วันก่อนประมาณช่วง 5-6 โมงเย็นเนี่ย มันครบอาทิตย์พอดีนะพี่โอสงสัยมันจะกั้นไปไม่ไหวตกอย่างแรงเลย
อืม
ทีนี้พอตกอย่างแรงเลยผมแม้ถ้าตกแบบนี้เนี่ยข้าวมันก็จะต้นเล็กๆอยู่ทำไมจะไม่เน่าไม่เรื่อยๆหัวจะไปกินว่าถ้าน้ำลงหอยมันจะออกกินข้าวเยอะ ผมก็เลยเดินไปที่ร้านไปจุดเทียนถวายน้ำท่านตอนเย็นเหมือนทุกทำทุกวันแหละแต่วันนี้จุดเทียนแล้วก็ถวายน้ำแล้วขอหลวงปู่
อืม
ให้ฝนหยุดก่อนเด้อ
อืม
ตกไปสัก 10-20 นาทีเด้อพี่แต่ว่ามันตกแรงมากอ่ะ
อืม
ถ้าตกแรงขนาดนี้ข้าวคงเน่าหรือหลวงปู่หอยก็จะกินข้าวด้วยเลยให้หยุดเดี๋ยวนี้ด้วยหลวงปู่ให้หยุดด้วยเถอะ ไม่เกิน3 นาทีพี่อูเงียบกิ๊บขนาดฝนตกแรงๆเนี่ยโอ้ผมยกมือใส่หัวเลยพูดกับลูกสาวโอ้หลวงปู่ช่วยทุกเรื่องทุกอย่างจริงๆดู
เออ
นี่ก็เลยโอ้ยทำไมขอปู่บ่อยปู่จะรำคาญเราไหม
เออ
<laughs> ขอทุกเรื่องขอทุกอย่าง
อืม เออ <chuckles> การที่เราได้เห็นใครสักคนหนึ่งที่มีความเลื่อมใส และศรัทธาหลวงปู่สวงและยึดมั่นในสัจจวาจาที่เขาได้ให้ไว้ต่อหลวงปู่ แม้วันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามแต่เขายังคงไม่ลืมและยังปฏิบัติตามสัจจะอย่างสม่ำเสมอมา แล้วหลวงปู่ก็จะให้ตามที่เขาปรารถนา ทางช่องมีความปลาบปลื้มใจมากที่ได้เป็นสะพานบุญช่วยให้หลายคนสามารถได้เดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุข อีลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิริกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ